ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิป ที่ทำขึ้นมาพิเศษครับ สำหรับ ต้อนรับหน้าหนาวที่จะมาถึงครับ ช่วงเดือน ธันวาคม ของทุกปีนี่ก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็น หน้าหนาวมีลมหนาว พัดเข้ามาครับ ซึ่ง บรรยากาศ ตาม ชนบทของอีสานนี่ สมัยแต่ก่อน ส่วนมากวัยรุ่น บ่แม่นแต่วัยรุ่นเพิ่งผู้เฒ่ากันคือกันครับ ซึ่งการ แล่นว่าวเป็นการ ละเล่น ของชนบทหรือในเมือง ซึ่งมี มา คู่ประเทศไทยนี่ นานแล้วครับ ซึ่งหลังจาก ชาวนาได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนี่ ยามว่างมีฤดูหนาวเข้ามานี่
พี่ว่าปล่อยมันพี่
ก็เป็นการ
เออแล้วสิบอกดอก
แล่นว่าวฟังเสียงธนูครับ ซึ่ง
เออลูกเป่าปล่อยให้ก็ได้
เป็นภูมิปัญญา ของ พี่น้อง ตามชนบท ที่ หาฟังเสียง ธนูว่าวนี่ค่อนข้างจะ ได้รับความนิยมเป็นพิเศษครับซึ่งมีความไพเราะ ซึ่ง นำขึ้น สู่บรรยากาศ โดยแรงปะทะของลมนี่เฮ็ดให้เกิด เสียงนี่สั่น พลิ้วไหวมี ความนุ่มในตัวเองครับ ของเสียงธนูนี่ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับก็ คงจะเป็นการ เก็บฟางไว้ให้งัวให้ควายครับ ซึ่งหลายอย่าง ก็ เป็นการนำมาอัดก้อน หรือจะทำเป็นกองฟางก็ได้ครับ ซึ่งบรรยากาศยามเย็นนี่ลมหนาว กำลังมาครับ ซึ่งวัน ที่7ที่8นี่ช่วงเดือนธันวาคมนี่ ของทุกปีนี่ ลมหนาวนี่ได้พัดมาจากประเทศจีนนี่ที่แผ่ลงมานี่เฮ็ดให้พี่น้องนี่ ต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวครับ แต่ว่า ขาดบ่ได้ก็คือว่าวนี่ละ ซึ่ง เกษตรกรชาวนานี่ก็อยาก มีความสุข ในการแล่นว่าวครับ ให้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ
ไปเลย
เราทางกล่าวว่า
ว่าวบ่ได้ ว่าวบ่ได้เฮ็ด
ไปยางที่ละยางเอา บาดมือ ไป เลย
ได้ว่าแล้ว ตาแล้ว ได้ยินเสียงวะ ประมาณสองตัวเป็นเสือไม่หล่อนแล้ว
โอ้ใช่ลูกเป่า
ฮะ
ใช่
ว่า
มันตีโต้งคุณบ่
ว่า
เชือกนั้นแห้งไงแห้งสั่นดิ พ่อใจเย็นลูกพี่ไปเอกไปเอก เอก เอ้ยมาต้องไปเว้าไป
ก็ยามเมื่อยเนาะ
เอา นุ่มเด้อลูกเป่า มึงธนูน้ำนี่จับข้างหลังก็ได้ของหลังเลย เด้อมึงธนูน้ำเด้อ
ไปเลยไปเลย ไปที่เด้อเสีย10 บาทมือนี่
มา
ถือว่าได้แลนวาว สมัยตะกี้ไฟยังแลนโอ้ยก็ซักหัวกลม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอ้ย มาสักทิศลม ลมมาแห้งลมมาแห้ง ลมเพิ่งบ่มี อ้าวมือเขาดังดีอ่ะ ลมบ่มีลมบ่มี ลม ไม่ได้แรงใกล้มานี่แล้วคันมีลมถึง ท้องฟ้ามันนิ่งอยู่ลมบ่มี ที่ฟ้านิ่ง